จะเอาชุดนี้
ไม่เอา
ทุกคนครับ ฮักแพงเขาไม่มั่นใจกับทรงผมนี้ แต่ผมบอกเลยว่า
ลูกสาวสวัสดีลูกสาว
สวัสดี
แต่บอกเลยว่าชอบมาก
มั่นใจพัฒนารักลูก
ใช่ไหม
โอ้ยน่ารักมาก
พูดจากจริงใจสิอุ้ย
พูดจากใจจริง
น่ารักไหม
ผมหนามากน่ารักมาก
น่ารักจริง
น่ารักแบบ
ไปเด้อมานี่รองเท้า
น่ารักแบบสมัยเก่าไปน่ารัก
ใส่ใส่ใส่
น่ารักน่ารัก
น่ารักจริงน่ารักน่ารัก
ใส่คู่ไหนล่ะ
อ่ะแล้วถามมานะนะ แล้วถามมานะนะ
มาน้ำมายัง
มา
แจ้งสว่าง อยู่ในตา
ขนาดมันใส่เกือบไม่ออกสุดยอดเลยลูกสาว น่ารักอ่ะใครทำผมตรงนี้ให้อ่ะจะไปเผาร้าน
โอ้ยแรง
ไอ้น่ารักไง
น่ารักกันเนาะ ลำวงย้อนยุคกันดิเอ้า
รู้มาแล้ว ฉลองกระจกใหม่ครับผมตรงนี้
มันเห็นทรงไหนกับคือตอนนี้เนาะมันคือตุ๊กตานี่เนาะ
มามามา
บ่าวพี่ชาย
น่ารักอ่ะ
น่ารัก
น่ารักเนาะ
อย่าตามมา
ถามพ่อเขามาเนี่ย
พ่อขมอดถามพ่อขมอดได้ไหม
เนี่ย
พ่อ
โบราณไหม
อยากอาย
เนี่ยแล้วพ่อโบราณไหมทรงผมอ่ะ
ถามพ่อมอสอ่ะ
ย้อนยุคไปประมาณสัก
เห็นไหม
35 ปี 40 ปี
เอาจริง
แต่น่ารักนะน่ารัก
ๆง่ายไหม
จริงๆถ้าย้อนยุคได้ก็ดี เพราะว่า เห็นไหมตั้งแต่สมัย พัชรา เพชรราชวราชเหรอมิตรชัยบัญชา สมบัติเมธานี หนูเกิดทันไหม แล้วเลย
มันสวย
แต่น่ารักดีน่ารักสวยดี
ไหนๆพ่อลองพี่เขามายกมือทั้งหมดยกมือเยี่ยม
เยี่ยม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 เดี๋ยว น่ารักดีเนาะ
ใช่
ไม่ค่อยมีใคร
เดี๋ยวไปเอาไม้ให้หนูหน่อย
พี่มันเอาให้แล้วมั้ง
ไม่ เอาไปหรือยัง ทำให้มานะก่อน
พ่อตุ้ยนะหัวหนูน่ะ
บ่แม่น บอกว่าได้หัว
หัวหนู
เอาจริงๆมันโบราณ
มีแต่คนหัวหนู
เอาจริง
ถามว่า
แล้วพี่ยังหัวหนู
ไม่ได้หัวหนูหัวคนอื่นค่ะ
หนูสิเฮ็ดจังใด
มันสวยแล้ว
ๆมั่นใจ เอาอันนี้พูดจากใจจริงเลยเนี่ย
เออ
คนอย่างพี่เคยตอแหลเหรอ เอาจริงๆ
โอ้ยเดชายฟังท่านสาวอีสานลุงทรง ในกวางห่วง
เอาจริงๆนะ
น้อง
ชอบ
สวยนุกก็ชอบ
นางเหลียวจ้องห้องเลี้ยวเลี้ยวหาเห็นปูปลาในนาลงลงใน
เดี๋ยวลงมาถ่าย ลงมาก็ถ่ายรูปอย่าเพิ่งแก่นะ
เฮ้ยสวยจริง
น้ำ
เดี๋ยวลงมาถ่าย
แต่สวยจริงนะ
ดำตะกาให้แม่ได้ยิ้ม พี่ออดเอาไม้ให้หนูหน่อย
นี่แล้วมันเข้ากับตะหัวนี้มากเลย
ใช่ใช่มันเข้าต่างหูอะ
เออ เข้ากับตะหู
และแอนเหรอ
พี่น้องครับคอมเมนต์มาได้หลายนะครับพี่น้อง คอมเมนต์มาได้หลายข่อยอะ
ไม่ แล้วทุกคนไม่เคยเห็นเวอร์ชันนี้ไง ทุกคน
เนี่ย
เออ
งานให้บ่อยบ่นั่น
มานะน่ารักเปล่า
มานะเอานั่นมานะบอกว่า
เห็นไหม
นี่แหละมันใช่แมนหมอลำพื้นขนาดแท้
นั่นให้บ่
น่าเห็นไหม
เอาถามแม่ก็ได้ว่าน่ารักไหม
มานะขึ้นฉากไหนอะ
น่ารักค่ะครู
ขึ้นฉากไหน เดี๋ยวลง ทันป่ะถ่ายรูป ทันไหมลงมาถ่ายรูปทันป่ะเนี่ยมันโบราณเนาะ
เออเข้ากันเลยพี่ก็จะบอกว่าน่ารัก
มันไม่ได้ตลกนะมันดูน่ารักดี
มันตลกมาก
ไม่ตลก มันดูหมอลำไปดูหมอลำเพลินกับแต่ก่อน
ไม่ นางไม่เคยมีภาพจำกับแบบนี้ไงนางมีแต่แบบลุคใสๆแบ๊วแบวแอบแบวไง
พี่เอาไม้ไว้ให้แล้วนะ
เดี๋ยวลงมาถ่ายรูปนะ
แต่ก็สายแดนควร
น่ารักจริงน่ารักจริง
สวยสวยสวยไปแล้วบ๊ายบาย
ไม่
สวยสวย
ไม่หนูไม่คุยด้วยแล้ว
ถ่ายกูปอถ่ายกูปอ
แม่
จะมาเป็นเกลียวนามาจังไหน
นามา
มันนางไม่มั่นใจมันโบราณ
สวยอยู่
โบราณ
แม่ปอหัว
มันสวยอยู่
มามามา
มันน่ารักออก
เห็นแฟนนางหน้าเวที นายาสิลาลาย มาออกลาย นอใจ เธอ ว่าแล้วน้องนั้นเลย อย่างนี้ ยัง เปิดปากแกงเห็นไฟ แพงอยู่กับบานตามมือนี้สาวน้อยสิพาลำเพลินเจริญใจ ใส่ขวาหน้าลำโพงเตรียมพร้อมรอขอบสังกะสีออมให้พร้อมกันมา ไว้ไว้ ผู้นำอยู่กลางผู้หญิงข้างหลังให้เตรียมออกมา ผู้บ่าวสำเล็กผู้บ่าวสำน้อยเตรียมออกลีลา มีลูกเตรียมตั้งกายยังยอมเตรียมก่อนออกมาพร้อมกันแล้วหรือว่า เอาเอา เอาไป เข้าใจแล้วว่าเข้าแล้วเข้าแล้วจะเข้าเกี่ยวเข้าแล้วจะเข้าไก่แก่บ้านจะเข้าไก่ก่อนก่อนก่อนเกี่ยวแก่บ้านบ้านนี่นั่นนี่นั่นนี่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 นั่นนั่นนั่นนี่น้องไปมีความแล้วก็สมควรแล้วเข้าแล้วหักควรแล้วก็กี่ตุ้มเตือนตุ้มเตือนเตือนเตือนตุ้มเตือนหมอลำเพื่อนแห่งหาวกำลังเจ้าเสียงเป็นสำเนียงเสียงสั่นตำลงเป็นสำเนียงเสียงสั่นตำลงขอบคุณท่านผู้ชมที่สนพอดีตั้งแต่เวทีเอาวันนี้มา เจ้าพี่น้องเจ้า